นี่ฮะทุกคนต้นไม้ยักษ์ที่สวยนะฮะหายากโดนตัดซะจนไม่เหลือตอไม่เหลืออะไรแล้วแตกแบบนี้จะสวยไหม เนี่ยฮะ ตัดซะแบบเหมือนคนตัดแขนตัดขาเนี่ยฮะ เนี่ยฮะเสียดายเนาะ ไม่เห็นค่า ตัด อันนี้ที่วัดสีชมพูนะฮะทุกคน แต่ถ้าไปวัดอินทร์นะฮะจะเป็นต้นใหญ่ๆก็ซื้อมาต้นละ 5-6 หมื่นมาปลูก10 10ต้นเลยลงดินปั๊บออกลูกออกดอกทันทีทุกคนเดี๋ยวจะถ่ายให้ดู EP หน้านะฮะ เนี่ยฮะต้นไม้สวยไหม มันสวยมากเลยนะก่อนหน้านี้มันออกดอกออกผลทุกปีอยู่ๆมาตัดให้มันแตกแบบนี้มันไม่ใช่ไง เข้าใจไหมทุกคนเนี่ย ดูสิจะสวยไหม ตัดแบบเนี้ย ไม่สวยอ่ะ เนี่ยดูสิสวยเหรอ ตัดซะเหมือนตัดแขนตัดขาเลยอ่ะทุกคน ฝากไว้ให้คิดนะฮะทุกคนดูสิเนี่ยนี่ต้นไม้ยักษ์นะฮะ ที่เขาซื้อกันต้นละ 5-6 หมื่นต้นไม่ใหญ่อะ 5-6 หมื่นแล้วอ่ะอันนี้คือต้นใหญ่แต่กลับมาตัดเหลือแต่อย่างเงี้ยฮะเหมือนตัดแขนตัดขา สุดยอดเนาะมนุษย์มนานี่พระตัดนะฮะ